สวัสดีครับทุกท่าน ชุดนี้เป็นรถเข็นฉีดยานะครับมันมีล้อนะครับรถเข็นฉีดยาเฮลลิสนะครับ เครื่องเอ จี เอ็ม มิซู จี เอ็ม หนึ่งแปดสองหกแรงพอทดนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มเซรามิกนะครับ SP สามห้าหนึ่งนะครับไม่ต้องอาจจะระบีนะครับใช้อะไหล่ร่วมกับมารุยาม่านะครับ ระบบเดียวกันกับมารุยาม่านะครับ รางน้ำเข้าหกขุนนะครับ ชุดเก็บสายโยกตรงนี้เลยนะครับ นะครับใช้งานง่ายนะครับ โยกปุ๊บมันจะหมุนเลยนะครับโรจะหมุนเลยนะครับ มิตซู จี เอ็ม หนึ่งแปดสองนะครับหกแรงเพาทดนะครับ มีด้ามยกนะครับ ความแรงเลยนะครับกับด้ามพ่นราคาถูกๆนะครับ ถ้าด้ามพ่นของท่านดีๆก็จะพ่นไกลกว่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ สามสูบนะครับกระบอกเซรามิก ทนแน่นอนครับ เหตุพร้อมใช้แล้วนะครับโดนน้ำไม่ดับนะครับ